โอ้โหท่านผู้ชมครับอันนี้คือสถานีพญาไทนะครับเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่มาจาก มาจากสุวรรณภูมินะครับ
伊讲咱这间餐厅啊，我都点电动，啊，共讲欲这欲这欲这。
ถึงแล้วครับพญาไท โอ้โหท่านผู้ชมครับอันนี้คือสถานีพญาไทนะครับเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่มาจาก มาจากสุวรรณภูมินะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อย่างหนาแน่นเลยนะครับนี่คือ อ่ารถไฟที่มาจากสุวรรณภูมินะครับ นี่เลยครับฝรั่งชื่นชอบเลยครับ บ่าวต้น รอดูรถไฟที่จะแล่นไป รถไฟความเร็วสูงต้องมาเบิ่งฟังนี้ให้
ฮะ
มาเบิ่งฟังหัวนี้ให้ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วกาสีมาลงตรงนี้พี่น้องครับสถานีพญาไท เพื่อจะเชื่อมต่อไปยัง บี ที เอส นะฮะ บี ที เอส สายสีเขียวแล้วก็จากสีขาวไป กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นไงรถไฟความเร็วสูง
โอ้เขาเจ้าขับเบื้องนั้นเนาะไปขับเบื้องนั้นอีกเปลี่ยนไปขับเบื้องนั้นอีกได้
ลากไปลากกลับหน่อยเนาะ
แม่นแม่นแม่นอันนี้คนคนโชเฟอร์รถนะ อันนี้ ย่างไปขับเห็นบ่ รถไฟเขาเร็วสูงอันนี้นะ
ฮะ
รถไฟเขาเร็วสูงบ่นี่นะ
เอาหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไทยเพิ่นบ่ได้ว่าความเร็วสูงเด้
อ๋อเพิ่นว่าเขาเร็วปานกลางเนาะ หรือจังได
เพิ่นว่าความเร็วซื่อๆเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นระบุเลยความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรอย่างสายสีแดงก็หนึ่งร้อย อ่าสี่สิบห้ากิโลเมตรเพิ่นบ่ได้ว่าความเร็วสูงเด้
อืมอืม
ความเร็วสูงเพิ่นยังสร้างบ่แล้ว
อืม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 
นี่พี่น้องเอ้ยนะ รอถ่าจนรถออกจากสถานีนะฮะสถานีนี้มีแปดสถานีนะฮะจากสถานีพญาไท ราชปรารภนะฮะมักกะสัน รามคำแหง นะฮะบ้านทับช้าง แล้วก็อ่า
หัวหมาก
หัวหมาก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็ ลาดกระบัง นี่ หุ้ยข้างล่างก็มีได้
ฮะ
ข้างล่างก็มีได้
โอ้โหสุดยอดเลยเว้ย
ไปเอาลงไปข้างล่างกัน อ่าไอ้ตัวนี้มักย่างลงบันไดนี่อ้ายเพิ่นเนี่ยสไตล์บ่าวต้นนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับมาเชื่อมต่อกับสถานีพญาไท บี ที เอส เนี่ยครับกรุงเทพเนี่ยบ่ยากประเทศไทยเนี่ยเดินทางสะดวกสบายนะอยากให้ท่านผู้ชมหรือว่าอยากให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าการเดินทางมาประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ยากนะฮะบ่ได้ยากนะฮะถ้าเฮารู้จักถามเนี่ยรู้จักเดินทางรู้จักวางแผนเนาะพี่น้องเนาะด้านล่างก็จะเป็นรถไฟดีเซลล่างพี่น้องเอ๋ยนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ บี ที เอส นะครับ บี ที เอส สายสีเขียวสถานีพญาไทให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะว่าแม่นจริงคือจังบ่าวโบอวยหรือบ่นะครับบ่าวลาวอวยประเทศไทยนะครับวันนี้เดินทางมาจากสุวรรณภูมิพร้อมด้วยบ่าวต้นบ่าวต้นเพิ่นก็อิดกายเมื่อยล้าเด้บ่าวต้นก็ได้ <laughs> มื้อนี้ตั้งใจได้พาสิพากันไปต่างจังหวัดเนี่ยฮะแต่ด้วยความที่วางแผนเนาะพี่น้องเนาะสามคนก็ถือว่าเวลาบ่ตรงกันเบิ่งเอาที่ไรพี่น้องเอ้ยนะนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยนะฮะเพิ่นขนกระเป๋าใบบักใหญ่ใบบักใหญ่ได้บ่ต้นใบนี้จะมาอยู่ได้จักเดือนได้
โอ้ สองสามปีบ่ได้ <laughs> บ่แล้ว
เนี่ยนะ อุ้ยปานมันสิมาอยู่เลยหน่อยเนาะ
โอ้เพิ่นก็มาซื้อเพิ่มอีกอยู่พี่เด้เอามาแข่งสิ่งของจำเป็นซื้อเสื้อผ้าก็มาซื้ออยู่พี่บ่ได้อึดได้ยากประเทศไทยสะดวกสบาย
อ๋อ
แม่ประเทศไทยมีหมดมีหมดทุกอย่าง
นี่เราเดินทางมาฝั่งนี้นี่คือเส้นทางที่จะเชื่อมต่อระหว่าง บี ที เอส สายสีเขียวกับ Airport Rail Link นะครับเอามาต้นมาต้นมาต้นอธิบายสู่ เอฟ ซี ที่บ่จะคูฟังแน่เนี่ยมันอีหยังสีเหลืองๆเนี่ย
สีเหลืองๆเนี่ยบ่แบบว่าเพิ่นให้อ่าเพิ่นให้คนพิการเนาะพิการทางสายตาได้ได้ย่างเพราะว่าย่างตามพื้นมันก็สิแปลกๆเนาะเพราะว่าคนพิการอยู่ในประเทศไทยเพิ่นได้เรียนจบมาได้ทุกคนบ่ว่าคนพิการคนบ่พิการอยู่ในประเทศไทยเรียนหมดคนพิการก็เรียนในการใช้ชีวิตของคนพิการต่างหากอีกได้ประเทศไทยถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าอยู่ในระบบของอ่ารัฐบาลเพิ่นวางไว้เนาะ
ป้านนั่นเพิ่นบ่อ้าย
แน่นอนอยู่แล้วซัพพอร์ตหยังนี่
โอ้เพิ่นเฮ็ดเพื่อประชาชนเพิ่นปานนั้นเพิ่นบ่
เจ้าฮู้บ่คนพิการทางสายตานี่สามารถเรียกเรียกแก๊ปได้
บ่ฮู้เลยว่าอ้ายไปไปเรียกอะไรจังได๋
ก็ข้อยเห็นมันน่ะอยู่ป้ายรถเมล์เรียกแก๊ปได้เขาหนึ่งแก๊ปมารับ
ปาโธ่
ป้าตัวคอยว่า
คนไทยนะ
คนไทยนี่แหล้วเพิ่นเรียกแก๊ปได้เพิ่นบ่เห็นหุ่งนะเพิ่นไปขายลอตเตอรี่นะเรียกแก๊ปได้เสยโอ้งึดแฮงอันนี้ก็ได้เพิ่นเฮ็ดจังได๋เพิ่นจับโทรศัพท์ใส่หูเพิ่นนิดนึงนิดนึงแล้วมาแหละแก๊ปนะโอ้ว่า
โอ้ผู้พิการสายตาเรียกแก๊บ
โอ้โหสุดยอดเนี่ยว่ะ
นี่สถานีพญาไทอ้ายบัดเสียเมื่อหรือว่ามีพี่น้องเฮาอยากไปสุวรรณภูมิบอกเพิ่นได้เด้อประชาสัมพันธ์ได้เด้อ นี่พญาไท บีที
เพราะว่า
เอส
พ่อแม่พี่น้องเนาะแบบว่ามาลุมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานอยู่ในกรุงเทพมหานครเนาะถ้าอยากเมื่อประเทศลาวก็ นี่ มาสนามมาสถานีพญาไทแล้วก็ต่อไปสุวรรณภูมิแล้วก็ขึ้นเครื่องอยู่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็เมื่อ สปปลาวเลยพี่น้องเอ้ย ง่ายๆประเทศประเทศไทยเนาะโดยที่บ่ได้ตากแดดอีก อืม
เป็นเรื่องที่ที่อยากบอกต่อเนาะพี่น้องเนาะเฮามาแล้วเฮาก็อยากบอกต่อว่าประเทศไทยการเดินทางสะดวกสบายขนาดใดนะฮะนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะฮะสิ่งที่บ่าวโบเองเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวบ่าวโบจะ
แม่น
เดินทางไปต่อกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านใดที่มาและชื่นชอบคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวต้นกับบ่าวโบนะฮะโดยการกดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องครับสำบายดีสวัสดีครับ